Hi everybody หวัดดีหลานๆทุกคน ไต่แก่เจี๊ยปุ่งบ่วย กินข้าวกันละยัง <laughs> สองสามวันนี้อากาศดี มีพายุอะอะไรโนอึมบ่โนอึม เข้าอีสานตอนล่าง แต่ส่งผลให้ฝนตกชุกทั่วประเทศ อากาศก็เลยชุ่มฉ่ำเย็นสบาย เอาละ ก๋งอารมณ์ดี คลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องบัญญัติสิบประการนะ ในไบเบิลพันธสัญญาเดิม หนังสืออพยพ บทที่ ยี่สิบ ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ แปด และข้อที่ สิบสอง ถึงข้อที่ สิบเจ็ด มีความว่า พระเจ้าตรัสกับพระเจ้าตรัสพระวจนะทั้งสิ้นต่อไปนี้ว่า เราคือพระเจ้าของเจ้า ผู้ได้นำเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์ คือจากแดนทาส อย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกจากเรา อย่าทำรูปเคารพสำหรับตน เป็นรูปสิ่งใดที่มีอยู่ในฟ้าเบื้องบน หรือบนแผ่นดินเบื้องล่าง หรือในน้ำใต้แผ่นดิน อย่ากราบไหว้หรือปฏิบัติรูปเหล่านั้น เพราะเราคือพระเจ้าของเจ้า เป็นพระเจ้าที่หวงแหน ให้โทษบิดาตกทอดไปถึงลูกหลานของผู้ที่ชังเราจนถึงสามสี่ชั่วอายุคน แต่เราแสดงความรักมั่นคงต่อคนที่รักเรา และปฏิบัติตามบัญญัติของเราจนถึงพันชั่วอายุคน อย่าออกพระนามพระเจ้าของเจ้าอย่างไม่สมควร เพราะผู้ที่ออกพระนามพระเจ้าอย่างไม่สมควรนั้น พระเจ้าจะถือว่าไม่มีโทษก็หาไม่ได้ จงระลึกถึงวันสะบาโตถือเป็นวันบริสุทธิ์ จงทำการงานทั้งสิ้นของเจ้าหกวัน แต่วันที่เจ็ดนั้นเป็นสะบาโตของพระเจ้า จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า เพื่ออายุเจ้าจะได้ยืนยาวนานบนแผ่นดิน ซึ่งพระเจ้าของเจ้าประทานให้แก่เจ้า อย่าฆ่าคน อย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขา อย่าลักทรัพย์ อย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน อย่าโลภครัวเรือนของเพื่อนบ้าน อย่าโลภภรรยาของเพื่อนบ้าน หรือสิ่งใดซึ่งเป็นของของเพื่อนบ้าน นะ เหนื่อย <laughs> บัญญัติสิบประการที่พระเจ้าให้แก่ชาวอิสราเอล ตอนออกจากประเทศอียิปต์ไปยังแผ่นดินพระสัญญา นั้น เป็นกฎหมายสูงสุดสำหรับปกครองชนชาตินี้ จริงๆบัญญัติสิบประการนี้ เคยมีสร้างเป็นหนังเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว เป็นหนังใหญ่อลังการงานสร้างนะ ก๋งเคยดูตอนเป็นหนุ่มในโรงหนัง สมัยนั้น เป็นจอยักษ์มหึมา ระบบเสียงเซ็นเซอร์ราวรอบทิศ <laughs> จอยักษ์เหมือน หนังกลางแปลงที่ฉายตามงานวัดนะ แต่อยู่ในโรงหนังนะ ในยุคนี้มีแต่โรงหนังที่ซอยเป็นห้องเล็กๆนะ โรงใหญ่ๆเหมือนแต่ก่อนไม่มีแล้วนะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติโลก ที่เราจะต้องพัฒนาไปข้างหน้านะ เหมือนโทรศัพท์มือถือในอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าเราก็คงไม่ต้องถือให้เมื่อยมืออ่าหรือรถยนต์ก็จะกลายเป็นรถไฟฟ้าหมด แถมไม่ต้องมีคนมาขับนะ นอก นอกเรื่องไปไกลเลยกลับมากลับมาอ่าเรามาทำความเข้าใจกับบัญญัติสิบประการซึ่งเป็นกฎหมายหลักของชาวอิสราเอลกันนะ ในสี่ข้อแรกเป็นกฎหมายที่มนุษย์ต้องปฏิบัติต่อพระเจ้า นะ และอีกหกข้อหลังเป็นกฎหมายที่มนุษย์ปฏิบัติต่อกันและกันเอง <coughs> ก๋งจะขยายความในสี่ข้อแรกก่อน คือ เดี๋ยวนะ ในสี่ข้อแรก พระเจ้าสั่งประชากรของพระองค์ว่าข้อที่หนึ่ง ห้ามมีพระอื่นนอกจากเรา <laughs> ตรงนี้มันชัดเจนมาก เหมือนเรามีลูก ลูกเรียกเราว่าพ่อได้คนเดียวเท่านั้น จะไปนับถือคนอื่นเป็นพ่อไม่ได้เนาะ ข้อสองห้ามปั้นห้ามแกะสลักห้ามพิมพ์รูปอะไรก็ช่างมากราบไหว้แทนพระเจ้า อย่างชาวจีนก็ปั้นรูปมังกรนะ อินเดียก็รูปช้างนะ หรือไทยเราก็พญานาค <laughs> หรือห้อยพระเครื่อง ห้อยตะกรุดโทนห้อยประหลัดขิกอะไรทำนองนั้น ข้อสามห้ามกราบไหว้สิ่งเหล่านี้ พระเจ้ากำชับหนักแน่นลงไปอีก แต่เราก็กราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิเจ้าพ่อเจ้าแม่ไหว้ฝนไหว้ลมไหว้แม่น้ำกระทั่งไหว้ต้นโพต้นไทรใหญ่กันดาดดื่นนะ พระเจ้าหวงเราไว้ไม่ให้ไหว้สิ่งเหล่านี้เพราะเราอาจจะไปไหว้ซาตานโดยไม่รู้ตัว และพระเจ้าจะให้โทษถึง สามสี่ ชั่วอายุคน แต่ถ้าเราไหว้พระเจ้าองค์นี้องค์เดียว และปฏิบัติตามบัญญัติของพระองค์ พระเจ้าจะอวยพรเราไปถึง พันชั่วอายุคน จะเอาอย่างไหนฮะ อ่า ข้อสี่ อย่าเรียกหาพระเจ้าอย่างพร่ำเพรื่อ ต้องให้มีแก่นสารสาระ และให้รักษาสบาโต อันนี้ก๋งขอยกไปคุยโอกาสหน้านะ เพราะคำว่าสบาโตสำหรับคนไทยเรา ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะ สี่ข้อแรกนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ปฏิบัติต่อพระเจ้า เป็นเรื่องเคร่งครัดมากสำหรับพระเจ้านะ แต่โบราณพระเจ้าลงโทษหนักมาก อย่างสมัยโนอาห์พระเจ้าทำให้น้ำท่วมโลกคนตายหมดนะ ก่อนน้ำท่วมโลกคนยุคนั้นกินแต่ผักไม่กินเนื้อ แถมอายุยืนเกือบ หนึ่งพัน ปี แต่ก็ไม่รู้ว่าไปทำบาปอะไรหนักหนา พระเจ้าจึงลงโทษเอาขนาดนั้น อันนี้ไปหาดูได้ในเพจก๋งพาไป ในคลิปพระสัญญาจากพระเจ้า นะ คนอิสราเอลสมัยนั้นก็มักจะฝ่าฝืน กบฏต่อพระเจ้าบ่อยๆ พระเจ้าก็ลงโทษหนัก พอคนอิสราเอลกลับใจหันมาหาพระเจ้า พระเจ้าก็อวยพรอย่างมากมาย คนโบราณเกรงกลัวพระเจ้ามาก เพราะพระเจ้าแสดงอิทธิฤทธิ์ รุนแรงมากๆ <coughs> รายละเอียดไปหาดูได้ ในเพจก๋งพาไป ในคลิปโลกสี่ยุค ยุคคนบาป ยุคพระบัญญัติ ยุคพระคุณ และยุคอาณาจักรนะ <coughs> สำหรับพวกเราอยู่ในยุคพระคุณมา สองพัน ปีแล้ว ยุคนี้พระเจ้าเมตตาเอ็นดูพวกเราเป็นพิเศษนะ เพราะพระเยซูลงมาตายไถ่บาปให้เราแล้ว รายละเอียดก็ไปหาดูได้ในคลิปชีวประวัติพระเยซูคริสต์ เรามารู้จักพระเยซูกันเถอะ พระเมสสโปดก จะสังเกตได้ว่าโลกยุคนี้ เราทำบาปมากเหลือเกินนะ แต่ก็ดูเหมือนว่าพระเจ้าจะหลับตาซ้ายข้างหนึ่ง ลืมตาขวาอีกข้างหนึ่ง ไอ้ที่ ที่จะลงโทษหนักๆตอนนี้ก็คงจะเป็นไอ้อะไรโควิด สิบเก้า ตัวนี้มั้ง โดยเฉพาะอเมริกา พระเจ้ารังเกียจพวกลักกเพศมากๆเพราะฝ่าฝืนเพศตามธรรมชาติที่พระเจ้าให้เขามา แล้วอย่างอินเดียนี่ก็กราบไหว้รูปเคารพเป็นอันดับหนึ่งของโลก <coughs> โอ้ เอาละนั่นก็คือบัญญัติสี่ข้อแรก ที่มนุษย์ปฏิบัติต่อพระเจ้า แล้วอีกหกข้อหลังเป็นการปฏิบัติระหว่างมนุษย์ต่อมนุษย์ เรามาดูข้อที่ห้ากัน จงให้เกียรติพ่อแม่ดูแลเลี้ยงดูพ่อแม่ อันนี้พระเจ้าอวยพรให้อายุยืนสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเลยนะ ข้อหกอย่าฆ่าคน ข้อเจ็ดอย่าคบชู้ผัวเมียเขา ข้อแปดอย่าขี้ขโมย ข้อเก้าอย่าใส่ความพยานเท็จ ทำร้ายผู้อื่น ข้อสิบอย่าละโมดละโมบอยากได้ของของชาวบ้าน อันนี้ก็ดูคล้ายๆกับศีลห้าในศาสนาพุทธบ้านเรานะ อ่าแต่ก็อย่างว่าล่ะมนุษย์เป็นจอมกบฏจอมฝ่าฝืน อันนี้รายละเอียดก็ไปหาอ่านหาดูได้ในคลิปความจริงทำให้เป็นอิสระ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นกฎบัญญัติ หรือศีลห้า ก็เอาไม่อยู่ เราเคยได้ยินมาบ่อยๆว่า ศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี แต่คนก็ทำดีไม่ได้ตามที่ศาสนาสอน นะ ความจริงมันมีอยู่ว่า มนุษย์สืบเชื้อสายมาจากอาดัม มนุษย์คนแรกของโลกที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้ากบฏต่อพระเจ้า แล้วมนุษย์ก็ฝ่าฝืนกฎบัญญัติของพระเจ้า ผิดศีลมาทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะเป็นศีลห้าศีลแปดศีลสิบหรือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด มนุษย์ก็ฝ่าฝืนหมด ดังมีข่าวให้เราได้ยินอยู่เป็นประจำนะ ยังมี ยิ่งยิ่งมีบัญญัติ มีศีลมากข้อเท่าไหร่ มนุษย์ก็ยิ่งถูกพันพันธนาการถูกมัดมือมัดเท้า จนดิ้นไม่หลุดนะ แล้วจะทำยังไงล่ะนะ ก๋งมีคำเฉลยไว้แล้วในคลิปหน้า คือบัญญัติลักษณ์ บัญญัติลักษณ์นะโปรดติดตามบาย